ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีพี่พี่ FC ชายโอ้กะหญิงแว่นทุกท่านนะครับแว่นจะไปไหนเลยสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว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 โอ้ป๊าป๊าเราอย่ามายุ่งกับโอ้นะ โอ้จะไปหายายแล้วโอ้ โอ้ อะไรเหรอห่วย วิใครบีบแตร <laughs> ใครบีบแตร โอ้ก็ไม่รู้เหรอโอ้ง่วงมากเลยเหรอโอ้ก็จะไปนอนโอ้นอนทั้งวี่ทั้งวัน วันนี้นอนทั้งวี่ทั้งวันเลย ทุกคนว่าไอโอ้มันหล่อไหมดูนะ ดูข้าง ดูท้าย ดูข้างซ้าย แล้วก็ดูหลัง โอ้โห แอคท่าเก่ง <laughs> แล้วก็ดูหน้า ทุกคนว่าไอโอ้มันหล่อไหม อือหือ หล่อคักนะอ้วนเนาะ แล้วทุกคนว่าพี่แว่นสวยไหม ไอ้แว่นดูข้าง อะดูหน้า โอ้ย คนอหย่างคือมีแว่นตาใส่พอดีกันเป๊ะดีเถอะวะ ฮะ เนี่ย ไม่ดีไม่ดีก็สวย ไม่ดีก็เป็นคนสวย เอ้ยมีแต่ผู้สวยๆ เกิดมาจากไหนคือผู้ หุ่นสูงขาวยาวอาดหลาดเถอะฮะ นะโอ้ยพูดเยอะจังเลยเหรอป้าเหรอโอ้ <laughs> ทำไมป้าพูดเยอะเหรอ เลี้ยงหมาก็ดีอย่างหนึ่งนะทุกคน เนี่ย ได้คลายเครียด ผู้ใดเครียดเครียดนี่เลี้ยงหมาบ้างเด้อ สิได้บันเทิง โอ้แม่ทำไมแกล้งโอ้อย่างนี้เหรอแม่เหรอโอ้ยแกล้งโอ้แบบนี้ไม่ได้นะแม่ โอ้ทำไมนิสัยไม่ดีเหรอโอ้ นั่นมันเบาอีหลีเด้ขอไม่ได้ว่าเล่นได้มันเบาอีหลีเด้ <laughs> แม่ชอบแกล้งโอ้เหรอ ข้อหนึ่งนะสำหรับป๊าป๊านะคิดว่าการเลี้ยงหมานี่มันดีอย่างหนึ่ง คือมันช่วยให้เราคลายเครียด หนึ่งนะ ทำให้เราสองแล้วก็ อันดับแรกเลยไหม อันดับแรกก็คือถ้าเราไม่เครียดเนาะเราก็จะมีความสุข เนี่ย ทำให้เรามีความสุข ใช่ไหมอ้วน ทำให้เรามีความสุขเพราะว่า เวลาเรากลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆนะ เป็นแทบทุกวันนะแบบ กลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆกลับมาเห็นหน้าแล้วก็ได้มาวิ่งมารับของมาอะไร อยู่ดีๆมันก็หายเหนื่อยเลยหายเหนื่อยมันปลิดทิ้งเลย นะโอ้นะ แล้วก็มีประโยชน์ ที่ป๊าป๊าเลี้ยงก็คือ ไอเด็กพวกนี้จะมีประโยชน์นะ ช่วยถือของ ให้ยาย นะไอตัวแว่นๆนิ่งตัวดี เดี๋ยวนี้โอ้มันฝึก ไม่ใช่ฝึกนะ เวลาเขาเห็นพี่เขาทำอ่ะเขาก็อยากทำ เห็นพี่เขาทำเขาก็อยากทำ นะ โอ้เนาะ แล้วก็ เห็นนะเนาะ เห็นพี่แว่นทำโอ้ก็อยากทำบ้าง ก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มแย่งกันแล้วเริ่มแย่งกันรับของ ซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้บอกเลยนะเขาเรียนรู้ของเขาเองทุกอย่างคือไม่ได้สอนแบบ ไอ้นั่นเลยคือเหมือนเขาซึมซับจากมนุษย์ เหมือนเขาเห็นเราทำอะไรเขาก็จะทำตาม ไอโอ้นี่นิสัยเหมือนคนมาก โอ้นิสัยเหมือนคนฟังรู้เรื่องเหมือนรู้เรื่องภาษาคน พี่แว่นก็เหมือนกันไม่ได้ยิ่งฉลาดแต่ว่าเขาไม่ค่อยทำ เขาเป็นหมานิ่งเงียบ เพราะว่าเขาจะถือตัวเขาเป็นหมาจรมาก่อนเนาะเขาจะ เหมือนระวังตัวระวังแบบ เขาเคยอยู่แบบยากทุกข์ยากลำบากแสนน่ะทุกคน อยู่ข้างถนนตากลมตากฝนกว่าจะได้มาอยู่ นะมันก็เหมือนกับว่า เขาก็เลยแบบ เจียมตัวน่ะยายจะชอบพูดว่าแม่ดิ๊กมันเจียมตัวนะอะไรอย่างงี้นะ แล้วหมาเนี่ย สิ่งที่ได้จากเขาเลยก็คือความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์กับเขานะ เวลาเอาง่ายๆเลยเวลากลับบ้านช้าหน่อยนี่โอ้เหมือนเขาเป็นห่วงเราแบบ ต้องคอยเดินหน้าประตูแบบเราดูกล้องวงจรปิดเนาะ ก็จะดูกล้องวงจรปิดเขาก็จะพากันไปนั่งรอนอนรออยู่หน้าประตู เหมือนเขารู้เวลา ว่า 6:30ตาตาจะมานะ 5:30ป๊าป๊ากับแม่จะมานะเขาก็จะไปรอ พอวันไหนป๊าป๊ากับแม่ไม่อยู่ ไม่เข้าบ้านเขาก็จะนอนรออยู่ตรงนั้นแหละ จนกว่ายายจะไปเรียกเข้าบ้าน เข้านอนเขาถึงจะพากันไปนอน เนี่ย ข้อหนึ่งก็คือได้ความสุข ได้ความสุขแล้วก็ คลายเครียดเนาะแล้วก็ ความซื่อสัตย์จากเขา ซึ่งมันมีหลายข้อนะทุกคน พ่อพ่อแม่แม่ FC ชายโอกับหญิงแว่น ซึ่งมันมีหลายข้อนะว่าที่เราได้กับเขา เนี่ย เขาทำให้เราแบบมี เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนตรงต่อเวลาด้วย เพราะว่าเราพอใกล้ถึงเวลาแบบเขามานั่งรอ นอนรออย่างเงี้ย เราไปไหนมาไหนนี่ เราอยากรีบกลับบ้านละ มันทำให้เราเป็นคนตรงต่อเวลามากๆ <laughs> ถึงเวลาเราก็รีบกลับบ้านเลย <laughs> นะ ใช่ไหมอ้วน โอ้ย พี่แว่นไปนั่งดูอะไรอะลูก น่ะ เสียงอะไร อ๋อ เสียงเหยี่ยว <laughs> ไปแล้ว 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 เสียงเหยี่ยวรู้นะ แล้วก็สิ่งที่ได้จากเขาอีก อุ้ยมันหลายข้อนะทุกคน อย่าพูดเป็นข้อเลยมันหลายอย่าง นะ เขาสอนเรา เขาสอนมนุษย์ได้หลายอย่างนะ เขา และสิ่งที่ได้ด้วยจากเขาคือว่า ทำให้เราเป็นคนใจเย็น เขาเหมือนเขาฝึกเราให้เราใจเย็นแบบถ้าน้องหมานะ ถ้าเราแบบค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกับเขาเนี่ย เขาจะซึมซับ เขาจะค่อยๆเรียนรู้ไป คือเขาทุกคนน่ะอย่างว่านะ เขาก็จะชอบคนพูดดีด้วยอะไรอย่างงี้นะ มันก็จะเหมือนมนุษย์เรานี่แหละนะ ไม่ได้ขุดอะไรลูก ไม่ใช่ว่าป๊าป๊าไม่ดุนะ ถ้าเวลาเขาทำผิดทำอะไร เราก็มีดุบ้าง แต่ว่า เราก็ต้องดุแบบ สอนเข้าไปในตัว อุ๊ยยุงนะลูก เพราะว่า ถ้าเราดุเขาเยอะๆน่ะ เขาจะเริ่มเหมือนกับคนน่ะ จะเริ่มเบี่ยงไปทางอื่นละ เขาจะไม่เริ่มไม่ฟังเราละ เขาจะกลัวแบบ เขาทำแบบโดนบังคับทำอ่ะ แล้วเขาจะไม่มีความสุข นะอ้วนนะ ถ้าเรา ถ้าสมมติว่านะ ถ้าบอกเขาว่า มึงต้องทำอย่างนี้นะ มึงต้องทำอย่างนี้นะ อะไรเงี้ย เขาก็คงจะเหมือนมนุษย์เราเนี่ยแหละ ขนาดเรายังไม่ชอบคนที่พูดไม่เพราะ หมาก็เหมือนกัน นะไม่ดีนะ หมาก็เหมือนกัน หมาก็ชอบคนพูดเพราะ พูดกับเขาดีๆ ถ้าพูดกับเขาดีๆ คือเราไม่จำเป็นต้องไปแบบว่า ต้องไปตะคอกใส่เขาอย่างเงี้ย เขาก็เชื่อฟังเรานะ ดูดิ <laughs> เวลาหมาที่บ้านก็คือเวลาเรียกเนี่ย เวลาเรียกเขาก็จะ แบบ เหมือนฟังภาษาเรารู้เรื่องทุกอย่างอะ เรียกปุ๊บก็มาปั๊บ ถ้าเราพูดคำว่าอาบน้ำนี่คือวิ่ง <laughs> ทุกตัวเป็นทุกตัว จะมีตัวเดียวที่ไม่วิ่งหนีน้ำก็คือพี่ตัง พี่ตังจะวิ่งใส่น้ำ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยอยากอาบแล้วเพราะว่าอากาศมันเย็น ก็คือ เอาง่ายๆก็คือน้องหมาเขาก็ทำให้เรามีความสุขเนาะ แล้วก็คลายเครียด ทำให้เรายิ้มหัวเราะได้ ในวันเวลาที่ เวลาที่เราไม่มีใครอย่างเงี้ย เขาก็ไม่เคยทอดทิ้งเรานะเขาก็อยู่ข้างๆเราเสมอ แล้วก็ อุ๊ยอ้วนยุงยุงลูกยุง ขออภัย <laughs> แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนะ เวลาเรามีเรื่องทุกข์ใจอะไรเราคอยพูดกับเขาอย่างเงี้ย เขาก็รับฟังเราทุกอย่างเหมือนเขารับรู้ บางทีเหมือนเขาปลอบใจเราด้วยซ้ำนะทุกคน เหมือนเขาปลอบใจเรา เขามองหน้าเราอย่างเงี้ยเรา แบบใจมันฟูนะบางทีอ่ะ อุ้ยอ้วนเอ้ยยุงนะลูก ไปเข้าบ้านไปแม่เรียกเข้าบ้านดิ ไป อ้วนครับ โอ้ครับแม่เรียก อุ๊ยเสียงใครครับ โอริโอ โอ้ก็ฟังป๊าป๊าพูดอยู่เหรอแม่เหรอ <laughs> วันนี้จะไปแย่งของพี่แว่นหรือเปล่า ฮะ พี่แว่นไปนอนแล้ว แม่ดิ๊กก็ยังไม่ไปนอนนะแม่ดิ๊กชอบนอน แม่ดิ๊กเขาจะชอบนอน ดินทราย เดี๋ยวก็มีเหมือนเป็นผื่นมดกัด เพราะว่าตรงดินมันก็ บางทีมันก็จะมีมดมีอะไรเนาะ โอ้ก็ฟังป๊าป๊าพูดอยู่ละโอ้ เดี๋ยวก็ไปรอรับตาแล้ว 6:30 นะวันนะ เห็นไหม ที่หน้าเขาจะมีมงกุฎนะ <laughs> เอาให้ดูกันดิ เป็นรูปหัวใจไหมเหมือนเป็นรูปหัวใจเนาะบางที ไป พูดก็ไม่เป็นขั้นเป็นตอนหรอกพี่แว่นไปไหนวะ แว่นไม่นอนแล้วเหรอ อ้อมานอนลูกมา โอ้ครับ อู้มาเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว ไปลูกไป ตุ้หมูเอา โอ้ก็เดินยังไม่ได้หรอโอ้ตะคริวกินขาอยู่เหรอแม่ <laughs> ตะคริวมันกินขาโอ้เหรอเอาดีดกีตาร์แล้วคันนี้ ไป ลุกขึ้นเร็ว โอ้มันเดินไม่ไหวแล้วโอ้มันตะคริวกินขามันยุงกัดอะเนาะ ว่าน่ะยุงมันอยู่ข้างหลังหนูน่ะไป อู้ ตุ้วิ่ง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 อ่ะ ไหนพี่แว่นทำไมพี่แว่นเข้านอนเร็วจัง หือโอ้จะนอนตรงไหนลูก ฮะ โอ้ทำไม เข้านอนตรงนี้เหรอ ทำไมไม่ขึ้นนอนที่นอนล่ะเดี๋ยวแม่ดิก็มาแย่งอีกแล้วก็ไปแย่งเขาอีกนะ ไม่เราก็จะนอนตรงนี้เหรอโอ้ ใครบอกว่ากรงเล็กดูสิทุกคน กรงไม่ได้เล็กนะเนี่ย พี่แว่นยังนอนได้อีกคนนึงนะแว่นนะ <laughs> ผ้านี้ยายซักให้ตลอดนะเนี่ย วันนี้แม่ซักเหรอ วันนี้ลืมรีวิวผ้านะ ตากตั้งแต่หลังบ้านจนสุดหน้าบ้านเลยเฉพาะผ้าหมา โอ้โห <laughs> พี่ตังทำอะไรลูก เอ้า ทำไมทำงั้นน่ะ ทำไมทำผ้าอย่างนั้น ใครเป็นคนทำคะ หืมใครเป็นคนทำคะ จะนอนทั้งเทิงทั้งลุม โอ้ย